ครับวันนี้มาตรฐานชมรมนะครับของชมรมมาตรฐานพระเครื่องไทยนะฮะวันนี้นำเสนอพระของคุณอิธธิพัตรนะครับซึ่งเป็นพระนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับอกล่อง หูติ่งครับก็จะเป็นพระพิมพ์ฐานแซมที่มี อยู่ในมาตรฐานนะครับสากลที่สมาคมพระเครื่องนะครับของประเทศไทยเนี่ยมีการรับรองไว้นะครับซึ่งนะฮะเอกลักษณ์ของเขานะครับนี่ฮะตาประทับตรงนี้นะครับและก็ตรงนี้ นะฮะ พระองค์นี้จะมีคราบกุนะครับเกาะนะครับจึงต้องนะฮะค่อยๆมองดีๆครับเพราะพระองค์นี้นะครับเป็นพระที่ ยุคของสมัยการสร้างนะครับอยู่ในรศสามสิบกว่าเลยครับนะฮะ นะสามสิบกว่านะครับแล้วก็มีการสร้างมาเรื่อยๆจนถึงนะคาปีพศรศนะ นะฮะรศนะฮะเจ็ดสิบกว่านะครับจึงนะฮะทำให้มีคราบกุนี้นะครับและสูตรผสมเนี่ยของสมเด็จสังฆราชและก็สมเด็จโตตรงนี้นะครับเป็นตาสัญลักษณ์นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนลายเซ็นนะฮะนี่ฮะ นี่เป็นคำว่าโตนะ ตรงนี้นะครับคือคำว่าโต ส่วนลายเซ็นคือตรงนี้ครับ นี่ฮะลายเซ็น ตาทับลายเซ็นนะครับจะเขียนโตพลังสีตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับ นะฮะ ให้ดูดีๆครับเพราะว่านะพระที่มีคราบกุเยอะๆเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเราต้องมองที่คราบกุเลยครับพอมองคราบกุปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเนี่ยเป็นตาประทับต่างๆเห็นไหมครับ นะฮะเป็นพระยุคต้นๆที่มีมูลค่าทางความเป็นสมเด็จโตเยอะครับนะฮะเนี่ย นี่ครับ ดูลายเส้นดูลายอะไรให้ดีครับเพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่าพระถูกนะฮะสวมพระเยอะแยะมากมายและเนื้อจัดจ้านนะฮะเนื้อนี้จะเป็นเนื้อดินสอพองนะครับโดยใช้น้ำอ้อยประสานน้ำอ้อยเคี่ยวประสานนะครับจะเห็นว่า เห็นไหมครับ จะเห็นว่าเนื้อพระนี่ เรียกว่านิ่งเลยฮะ นะครับนุ่มฟูใช่ไหมเป็นไงฮะ นี่แหละครับคือเนื้อพระที่เป็นสมเด็จโตแล้วก็เป็นพระที่ เนื้อหานี่โอ้โหแบบ จัดครับแล้วก็ เรียกว่า สมส่วนทุกอย่างคือเปาะผุโอ้โหกอดเก่านะฮะ ดีๆนะครับเวลานี่ฮะเดี๋ยวนะตาเห็นตาประทับไหมครับ เนี่ยมันจะอยู่ในหลุมนี้เลยครับเห็นนะ เนี่ยตาประทับต่อเต่าเสชดานะครับเนี่ยนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับให้ดูดีๆครับในหลุมพวกนี้นะ นะฮะนะฮะ นี่ครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ ใหม่สำหรับวงการพระเครื่องในอนาคตเนี่ยซึ่งพี่ลองดูสิว่าถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับไม่มีการนำเสนอแบบนี้พี่คิดว่าพระเครื่องเราในประเทศไทยจะหายไหมครับส่วนผมเองนะครับอนุรักษ์นะฮะอย่างสุดหัวใจและอยากให้ทุกท่านนั้นมีไว้ในครอบครองจึงได้นะฮะทำเกี่ยวกับการพิสูจน์และก็ทำการวิจัยวิเคราะห์ออกมาให้ทุกคนได้รู้นะครับในองค์ ในความเป็นพระแท้นะครับและอยากให้ทุกท่านนะครับอนุรักษ์ให้ดีๆดูต่อนะฮะนี่ฮะตรงหน้าอกครับซอกแขนครับจุดที่สำคัญใบหน้าเนี่ยพวกนี้นะครับตรงนี้ครับต้องดูให้ครบนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะจะมีหยดน้ำ ลายเซ็น นะรอบๆองค์พระนะครับ เรียกว่าอันนี้คลาสสิกนะครับคลาสสิกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพระแท้แท้ที่พระนะครับไม่ไม่ไม่ต้องไปดูอะไรมากมายจนเกินไปแล้วครับดูแค่พระแท้ได้แค่นั้นคุณก็รอดตายแล้วครับพระสมเด็จโตวัดระฆังนะครับ มีมากมายที่คุณยังไม่รู้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ